อ่าสวัสดีครับ วันนี้พี่เอ็มนะครับ เจอกันเหมือนเช่นเคย วันนี้จะมีการเอาเรื่องบวกลบเศษส่วนมาฝากพวกเรานะครับ โอเค ไปเริ่มกันเลย ไม่เสียเวลานะครับ อย่างเช่นวันนี้เอาพี่เอ็มจะไปพาพวกเรานะครับ บวก อย่างเช่นหนึ่งส่วนสองบวกกับสามส่วนสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับโอเค คราวนี้น่าจะง่ายอยู่ อ่า หลักการบวกนะครับ ให้เราสังเกตที่ อ่า ตัวส่วนนะครับว่า ส่วนเนี้ย เนี่ย เนี่ย ตัวส่วน มันเท่ากันไหมนะครับ ข้างบนนี้เขาเรียกว่าเศษ แต่ข้างล่างเขาเรียกว่าส่วนนะ โอเค ส่วนเท่ากันนะครับ สอง ถ้าส่วนเท่ากันก็สามารถนะครับ บวกกันได้นะครับ อ่า แล้วก็บวกกันเลย หนึ่งบวกสามเท่าไหร่ครับ อ่า บวกกันเลย หนึ่งบวกสามเป็น สี่ส่วนด้วย สอง อ่า เสร็จแล้วครับ โอเค เรียบร้อย ง่ายไหมครับ แต่ถ้าเขาต้องการให้อยากเป็นเศษส่วนอย่างต่ำต้องทำไงครับ อันนี้คือคำตอบแล้วนะครับ อ่า บวกกันเสร็จแล้วก็คือสี่ส่วนสอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณครูเขาอยากได้ อ่า เป็นเศษส่วนอย่างต่ำต้องทำไงครับ ก็ต้องเอาอะไรมาหารให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เอาตัวที่มันหารสองแล้วก็หารสี่ได้ ก็คือเอา อ่า สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง สอง เป็นสี่ แสดงว่ามีค่าเท่ากับ สองส่วนหนึ่ง หรือเท่ากับอะไรครับ สอง นั่นเอง ง่ายๆ ที่จริงถึงแค่สี่ส่วนสองก็ถือว่าบวกถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่าพี่เอ็มแถมให้เผื่อมีคุณครูถามนะครับ เป็นการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนั่นเอง อ่า ต่อไปมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ อ่า ที่มันส่วนไม่เท่ากัน อ่า อย่างเช่น ข้อสองนี้ เป็น สองส่วนสาม บวกกับ เอ่อ สี่ส่วนหก นี่ครับ โอเค เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งตามหลักการแล้วนะครับ มันไม่ สองตัวนี้ไม่สามารถบวกกันได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าส่วนมันไม่เท่ากัน อ่า มันไม่สามารถบวกกันได้ เพราะว่าส่วนไม่เท่ากัน แต่ว่าเราอยากบวกมันจริงๆ เราต้องทำยังไงครับ เราก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันนั่นเอง แต่ต้องทำไงเอ่ย อ่า เราก็ต้องเอา อะไรครับมาคูณ ให้มันเท่ากับหก สามคูณอะไรครับถึงเท่ากับหก สามคูณสอง แต่ว่าต้องคูณเข้าทั้งเศษและ ส่วนนะครับอ่าโอเค เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามเอ้ยอ่าตัวแรกก่อนสองคูณสองเป็น สี่ ส่วนด้วยสามคูณสองเป็น หกอ่าบวกกับสี่ส่วนหก อ่า ส่วนเท่ากันหรือยังครับ อ่าเท่ากันแล้วเพราะว่าเราคูณให้มันเท่ากันแล้ว จำไว้เลยว่าครับถ้าเอาสองมาคูณนะครับหรือเอาอะไรมาคูณก็ตามต้องคูณทั้งเศษและ ส่วนนะครับเท่ากัน อ่าหกเท่ากันปุ๊บเมื่อส่วนเท่ากันปุ๊บ เราก็สามารถเอาเศษบวกกันได้บวกเลยครับคราวนี้ สี่บวกสี่เป็น แปด ส่วนด้วยหกเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้ว อ่าทีนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามีคนถามว่า เศษส่วนอย่างต่ำคือเท่าไหร่ครับ อย่างต่ำนี่อ่า ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือเท่าไหร่เอ่ยเอาอะไรมาหารดี เอาตัวเลขที่แบบว่าสามารถหารทั้งแปดทั้งหกได้นะครับ สองไหม อ่าสอง สองสามเป็นหก สองสี่เป็นแปดแสดงว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ สี่ส่วน สามนั่นเอง โอเคครับที่จริงเราตอบแปดส่วนหกนี้เราบวกถูกแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการแบบ ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเราต้องหาตัวเลขมาหารทั้งสองตัวให้ได้นะครับ ก็คือสองเอาสองไปตัดนะสอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปดก็เลยตอบ สี่ส่วนสามครับโอเค ยากไหมครับการบวกลบเศษส่วน ไม่ยากเลยโอเคงั้นเจอกันใน คลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้พี่เอ็ม มีมาฝากเพียงแค่นี้สวัสดีครับ